โซฟาที่ยายต้องนอนเฝ้าหมา กลับกลายเป็นว่าลาวเปิดพัดลมใส่เจ้าของ หมาขึ้นไปนอนแทนที่ลาว ลาวต้องลงมานอนพื้น สู้ชีวิตคัก แม่มันหยังล่ะนี่ ยาย สองโต เอ้ย สองคนเจ้าสินอนจั่งซี้ติยาย เจ้าคือสินอนได้
โอ้ย มันไม่แน่นอน จะเฮ็ดจั่งใด
เจ้าคือสินอนได้ยาย
ไม่หม่องเหยียด
เจ้าคือบ่พาดโตมันโลด อีอ้วน มึงคือไปนอนแหย่ยายแท้อ้วน เจ้าเปิดพัดลมใส่เจ้าของเนาะ มันก็ปีนขึ้นมานอนเบียดนั่นแหล้ว
หม่องนอนก็บ่อึด ก็บ่ไปนอน
เอาจั่งซี้ซะยาย เจ้าลงไปนอนพื้นซะ
ดีจักหน่อย เพิ่นจะไม่หม่องเหยียดขาอยู่นี่ โอ้ นายเลยกู พูดน่ะ ไม่เป็นหยัง ไม่ตนมันก็ไปทับมันก็ได้ โอ้
เออ อ่ะ บ่กล้าให้ขาถืกหมาอีก เอ้า
อยากให้มันนอนดีๆ หั่นดิ
เจ้าคือสู้ชีวิตแท้ยาย ฮะ โอ้ ท่านอนเจ้านี่เนาะ
A few moments later.
แม่งมันนี่พี่น้อง ข้อยย่างออกมาเข้าห้องน้ำ <laughs> เอายาย หลานแหมคือนอนจั่งซี้ อีสากคือนอนเจ้า แล้วเจ้าคือมานอนข้างล่าง
ไหลมันหัวลง
เบิ่งนู่นนั่นน่ะ คัน โอ้ มันหลับฮอดเช้าเด้ หลับจั่งซี้แหม สาก ทำไมหนูไม่ให้ยายนอนข้างบน
มึงสิลงมาเอา มึงลงยายสิขึ้น
ยาย สาก เก่งว่าให้สากลงมา สากลงมานอนข้างล่าง
ลงเลย
มันลุก มันพลิกโตแล้วนั่นน่ะ ก็อ่ะ มันลง เดี๋ยวมันก็ย่างลงแล้วนั่นน่ะ อีสากบ่เอาลงมา มิด ยาย แต่คันเจ้าบ่ไล่มันลง คันเจ้าสิถ่ายมันลงเองเบิดคืนในใจ มันบ่ลงเด้ คันบ่ลุกมาเข้าห้องน้ำก็บ่เห็นเด้นี่แบบนี้ เจ้าคือสู้ชีวิตคักแท้ยาย อันเจ้าบ่นอนเฝ้ามันบ่ได้ติ
การโซฟาหมดเลยขึ้น
เออ อีหลีพี่น้อง อันโซฟาพังคันบ่เฝ้านี่ของพังเบิด ยายต้องมานอนเฝ้าบัดทีนี้ โซฟาที่ยายต้องนอนเฝ้าหมา กลับกลายเป็นว่าลาวเปิดพัดลมใส่เจ้าของ หมาขึ้นไปนอนแทนที่ลาว ลาวต้องลงมานอนพื้น สู้ชีวิตคัก มันพลิกโตแล้วยาย มันพลิกโตแล้ว มันพลิกโตแล้ว มันสิลงให้เจ้านอนบัดนี้ มันสิลงให้เจ้านอน ปึ๊บ ปึ๊บ ยาย มันสิลงให้เจ้านอนแล้วยาย
ลงมาเนี่ยมันขึ้นไปเลย
ปั๊บ ปั๊บ ยาย มันกำลังสิลงแล้ว มันกำลังสิลง <laughs> แล้วซาดโลด <laughs> มันยับขึ้นมานอนทั้งหัวบอลขึ้นมาดิ เปิด อีอ้วนที่นอนบักใหญ่บักโตแหม อันขึ้นมานอนดีๆ ขึ้นมานอนดีๆ ยาย เจ้าขึ้นมานอนดีๆ มันสิได้นอนสำบาย มันสิปวดตนปวดโตนี่
สากยายนอนเลยสาก
สากให้ยายนอนด้วยหน่อยเร็วลูก อ้วนให้ยายนอนด้วยหน่อยเร็ว อ้วนนอนมุมหนึ่ง ให้ยายนอนมุมหนึ่งนะ ยายเจ้าขึ้นมาเบียดมันนอนเอา ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้
เจ้าก็เอายับมันแก่เข้าแก่มุม นี่เจ้าเข้านอนมุมนี่ ยายนี่แหม ฮูนี่ยังเจ้ายังนอนได้อยู่หม่องฮูนี่ นี่เจ้ายังนอนในฮูนี่นั่นน่ะ เจ้านอนข้างใน เจ้าเอาขาไปพุ้นมันที่นี่ นอนได้
ยายนอนนำนี่ล่ะ อยากนอน
เจ้าสิไปนอนโซฟาโตพุ้นได้จังได๋ มันนิดเดียวหนึ่ง เออ นี่ นอนได้ตัวนี้น่ะ
แม่นที่ล่ะ
นี่ก็นอนได้ตัวนี้ ยาย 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 เบิ่งกล้อง <laughs> สู้ๆ เด้อ
นี่เด้อ นี่เด้อ เตะเด้อ สู้ลูกสู้
เดี๋ยวมันสู้ชีวิตขนาดวะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนแค่นี้แหละ อีสาก มึงหมาบาป มึงตายไปมึงสิตกนรก